โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man ทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง Thoklan Channel นะฮะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปนะครับ เราจะมาทำการสุ่มตั๋วเหลืองฮะห้าร้อยใบ ดูซิว่า ห้าร้อย ใบเนี่ยผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหก ใบนะครับ ผมจะใช้ ห้าร้อย ใบในการสุ่มพวกตัวละครระดับ U ระดับ เอ่อ N อะไรพวกนั้นนะครับ ระดับ R ระดับ N นะครับ เพื่อจะเอามาทำเป็นเพิ่มดาวในฟิกเกอร์นะฮะ แต่ผมก็คาดหวังละว่าผมจะได้ตัวอย่างโกริบาสสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไอ ดี ผมเนี่ยยังขาดโกริบาสอยู่ จะมาใส่แท่นฟิกเกอร์นะฮะ เพราะว่าเกม One Punch Man เนี่ยเอาโกริบาสใส่เข้ามาในตั๋วเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ ห้าร้อย ใบนะครับในการสุ่มว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับนี่ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันห้าสิบหก นะครับ ตัวตัวเหลือง ผมจะสุ่มแล้วนะครับ ไปครับ สิบ ครั้งแรก มาดูว่า สิบ ครั้งแรก ถ้าออกไปเนี่ย ถ้าออกมานี่ก็น่า น่าจะเวอร์นะฮะ ไม่น่าออก ข้ามไปเลยฮะ เรียบร้อยครับ เจนอต <laughs> ไปครับ ครั้งต่อไปครับ แล้วผมจะเปิด Time Lapse นะครับ อาจจะดูอีกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยฮะ ราชาน่านฟ้า โอเค เดี๋ยวผมจะ time lapse เลยนะครับ แบบจะได้สุ่มแบบรวดเร็วนะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องดูนาน ไปนะครับตุ้มเอามาแล้วครับ ตัวแรกครับ ไม่เพียงแต่ฟังก์ชันทางกายภาพ แม้แต่จิตวิญญาณก็ยังอัพขึ้นด้วย เอาตัวอะไรอะโอ้โห โจซีครับ ปืนใหญ่อะไรก็ไม่รู้ เรียบร้อย หรือว่าจะได้นะครับ ก็เอามาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ โจซีสำหรับผมเอาละมาอีกตัวครับ ตัวนี้น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้ว ทัสึมุกิเหรอ เอ๊ะ เอาแทงท็อปอบรัดครับ น้องเล็ก อ๋อ พี่น้องอะเนาะ <laughs> นึกว่าจะเป็นทัสึมุกิแบบฟูบุกิอะไรเงี้ย เป็นพี่น้องไง น้องเล็ก เรียบร้อย ไปครับ เดี๋ยวไปทำแลบต่อเรื่อยๆฮะ ออกเมื่อไหร่ก็รู้กัน อ้าวค้างครับทุกคน โหลดนานขนาดนี้ต้องมาแล้วล่ะผมว่า มาไหม ตุ๊บ โอ้ สติงเกอร์ หน่อไม้ของฉัน เดี๋ยวดูอีกครั้งครับ ผมว่ามันต้องมาแล้วนะ เหลืออีกสอง เออ เหลืออีกสองร้อยกว่าใบนะครับที่ต้องสุ่ม มาไหม มาไหม ไม่มา เออ ดีจริงๆครับ ตามแลบกันต่อแล้วกันนะฮะ เอาแล้วมาตัวแรกครับ อย่างนี้ช่างเหอะ จงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า ใครวะ อ๋อ แทงท็อปอีกแล้ว ไม่ จำคำพูดมันไม่ได้ครับ แต่ละครั้ง แทงท็อปโอเปรัส ดีจริงๆนะ เหลืออีกร้อยนิดๆครับ นะครับ จะสุ่มได้หรือเปล่า โอเคครับทุกคนครับ เหลืออีกสิบครั้งสุดท้ายครับ เรามาดูกันครับว่าจะได้หรือเปล่า ผมว่า ไม่น่าออกอ่ะ เออ คือแบบสุ่มไปตั้ง จะห้าร้อยอ่ะ ครั้งนี้ ครั้งที่ห้าร้อยแล้วอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ห้าร้อยใบนะ ไม่ใช่ห้าร้อยครั้ง <laughs> นี่ไง เรียบร้อย หมด นะครับ เหลือห้าร้อยห้าสิบหกใบครับ หมดไปแล้วห้าร้อยใบ ไม่ออกนะครับ โกริบาส เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมขาดโกริบาสตัวเดียวนะครับ ในตู้ตั๋วเหลืองเนี่ย นอกนั้นก็จะเป็นตู้ตัวแดง ตู้ตัวม่วงนะครับ เนี่ย มีเศษอยู่นิดหน่อย แค่นั้นเอง เดี๋ยวพาไปดู figure ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าที่สุ่มไปทั้งหมดเนี่ยว่า ตัวระดับ R ระดับ N เนี่ยมีอันไหนที่อัพได้บ้างเนาะ เดี๋ยวดูโกริบาสก่อนอยู่ที่กลุ่มที่เท่าไหร่ โกริบาสอยู่นี่ นี่ครับ กลุ่มที่เจ็ด ขาดแค่ตัวเดียวฮะ ถ้าได้มาเพิ่มเนี่ยคือจะอัพดาวเพิ่มได้ อัพพลังเพิ่มได้นะครับ พวก อาร์ กับ เอ็น ก็สุ่มห้าร้อยใบรู้สึกว่าจะอัพไม่ได้เลย เนี่ย ห้าร้อยใบว่าผมว่ายังน้อยไปว่ะ น่าจะสุ่มสักหลายพันอะจริง หลายพันใบอะที่จะอัพได้อะ เห็นไหมครับ ผมขาดเยอะมากเนี่ย อัพไม่ได้สักอันเลยครับ นี่ก็เหลือคิงกับกาโร่ครับ เอาไว้สุ่มในตัวแดง อันนี้อัพได้ แต่ว่าไม่อัพดีกว่า รู้สึกว่าขาดดาวเยอะ เก็บไว้อัพตัวในอนาคตน่าจะมีประโยชน์ อันนี้ก็ขาดเคียววินตัวเดียวนะครับ กลุ่มนี้ ถ้าได้มาก็โอเคเลย เพราะว่าผมสุ่มไปแล้ว แปดสิบ ใบอะตู้ตัวม่วงอะ นึกว่าจะได้การันตีไง สุดท้ายก็ได้ตัว ตัวในตู้นั้นแหละครับ ไม่ได้การันตีนะ ผมลองถาม จี เอ็ม แล้วว่า จี เอ็ม ครับ ถ้าเราเลือกตัวนี้ไว้อะ มันจะการันตีครั้งที่ แปดสิบ ไหม เขาบอกว่าไม่นะครับ สำหรับใครที่ยังงงเนาะ ถามมาแล้ว เป็นแค่การเพิ่มเรทเฉยๆนะครับ นี่ก็ขาดเยอะเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ อัดไว้นานแล้ว คลิปนี้ผมก็เพิ่งจะลงเนาะ บอกว่าว่าจะลงวันจันทร์ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้ว่างเลย ขาดหายกันไปประมาณ สิบ กว่าวัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ยังติดตามชมนะครับ หรือว่าผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ผมจะขยันทำคลิปแบบนี้เรื่อยๆครับ วันนี้อาจจะไมค์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็อยู่นอกสถานที่นะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับ <laughs> น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะที่กลับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบายครับ